สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง I am Tatchai นะครับ อันนี้นะก็อยู่กับวิวท้องฟ้านะครับ สวยๆนะ แต่คลิปนี้นะครับไม่ได้ให้ดูวิวหรือว่าดูภาพนะฮะ ก็เป็นคลิปที่จะมาให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงกันนะครับ เสียงที่ผมกล่าวถึงก็คือนะ เสียงของยางในรถ Suzuki คาริเบี้ยน ที่ผม ใส่ มาสี่เส้นนะยางใหม่นะครับ ถามว่าให้ฟังเสียงในคาริเบียนแล้วทำไมมาขับอยู่ในรีโวใช่ไหมฮะ เพราะว่าคาริเบียนนะมันอยู่ด้านหลังนะครับ ผมลากมานะครับ ก็ไม่ต้องไปฟังเสียงในรถที่นั่งในคาริเบียนหรอกครับ เดี๋ยวจะฟังเสียงผมไม่รู้เรื่องนะฮะ ถ้าไปถ่ายคลิปในคาริเบียนนะมันจะ เสียงคนพูดจะไม่ค่อยได้ยินนะครับนี่นะตอนนี้ความเร็วอยู่ประมาณ เจ็ดสิบกว่าๆนะเดี๋ยวผมเร่งไปที่แปดสิบนะ เพื่อนฟังเสียงนะฮะ เสียงที่ได้ยินนี่คือเป็นเสียงยางตะขาบนะครับ ที่ใส่อยู่ในรถ Suzuki คาริเบี้ยน นะฮะ นะฮะ และนี่ก็คือหนึ่งข้อเสียนะครับของยางตะขาบนะที่มัน มีเสียงที่ ค่อนข้างดังไม่ใช่ค่อนข้างครับเสียงที่ดังมากๆนะ ถ้าขับอยู่ในคาริเบียนเนี่ย ถ้าผมนั่งขับอยู่ในคาริเบียนเนี่ยความเร็วเลยห้า ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นมาเนี่ย เสียงจะชัดชัดแจ๋วเลยครับจริงๆมันมาตั้งแต่สามสี่สิบแล้วแหละแต่คือถ้าถ้าหลังห้าสิบเนี่ยจะจะชัดมากครับเสียงจะชัดมากแล้วก็ถ้าคุณขับเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย อ่าคุยโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องเลยนะเสียงแทรกเข้าไปในโทรศัพท์นะผมเคยมีสายเข้าตอนกำลังขับคาริเบียนนะฮะต้องจอดนะต้องจอดเพราะว่า ปลายสายก็ฟังเสียงผมไม่รู้เรื่องนะฮะแล้วก็ผมก็ได้ยินชัดบ้างไม่ชัดบ้างได้ยินเบาบ้างดังบ้างเนี่ยมันฟังคุยกันไม่สื่อสารกันไม่ได้นะ นะครับก็เลยต้องจอดนะเวลา เวลาขับคาริเบียนแล้วมีโทรศัพท์เข้าเนี่ยต้องจอดนะนะครับ เปิดลำโพงก็มันมันไม่ชัดนะเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดังนะ โดยเฉพาะปลายสายเนี่ยจะได้ยินเสียงผมด้วยแล้วก็เสียงยางด้วยนะก็เลยทำให้คุยกันลำบากนะก็เลยต้องจอดดีกว่านะก็อยากจะแนะนำนะใครที่ อยากจะเปลี่ยนยางนะแต่ผมว่าสำหรับคนใช้คาริเบียนนะไม่น่าจะซีเรียสหรอกกับกับเสียงดังนะเพราะว่า เราคนใช้คาริเบียนส่วนใหญ่นะไม่ได้ใช้รถทุกวันนะแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ขับทางเนี่ยครับทางถนนลาดยางแบบนี้บ่อยๆนะ ส่วนมากที่คนที่ใช้คาริเบียนแล้วก็ตัดสินใจซื้อยางตะขาบใส่ก็จะเอาไว้ลุยส่วนมากอย่างเช่นผมเนี่ยผมก็ส่วนมากก็ขับอยู่แต่ในสวนนะครับ ขับอยู่แต่ในสวนก็ ออกจากบ้านมาประมาณร้อยสองร้อยเมตรนะฮะก็ลงดินแล้วครับไม่เจอลาดยางไม่เจอคอนกรีตนะฮะก็ลงดินนะแล้วก็หายไปทั้งวันนะมาทีก็ตอนเย็นนะครับก็มาขึ้นลาดยาง ร้อยสองร้อยเมตรแล้วก็เข้าบ้านนะฮะแค่นั้นนะฮะก็ส่วนมากก็อยู่แต่พื้นดินพื้นโคลนนะครับ ก็เลย ใช้ตัวยางตะขาบนะ ซึ่งมันจบปัญหานะครับ นะครับ สมัยก่อนอ่ะตอนที่เป็นยาง mud terrain นะผมขึ้นเขานะ ถ้าเกิดมีฝนตกนิดนึงเนี่ย ลื่นอยู่กับที่นะปั่นอยู่กับที่แล้วก็ถ้าตอนขึ้นไปมันแล้งแล้วตอนลงฝนตก อันตรายมากครับเสี่ยงมากนะเสี่ยงมากเพราะว่าดินมันฝังอยู่ในร่องยางเนี่ยเต็มไปหมดนะครับทุกร่องเลยก็ทำให้ไม่มีพื้นที่ที่มันจะจิก ตัวดินลงไปได้เลยนะเพราะว่ามันมีดินฝังอยู่ในร่องยางหมดแล้วนะฮะ ทำให้นะเวลาลงจากเขาช่วงเวลาฝนตกนะค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วก็น่ากลัวนะ รถมันพยายามจะขวางตลอดนะล้อหลังมันเหมือนเวลาขับแล้วล้อหลังมันจะพยายามจะแซงล้อหน้าให้ได้นะ นะครับด้วยความที่มันลื่นนะครับ พอเปลี่ยนมาใส่ยางตะขาบเนี่ย ความน่ากลัวก็ลดลงไปเยอะนะฮะความน่ากลัวก็ลดลงไปเยอะแล้วก็ มันก็ค่อยๆลงมาได้นะครับก็มีแตะเบรกบ้างนะครับแล้วก็ลากเกียร์ slow หนึ่งลงมาแล้วก็คอยแตะคอยปล่อยแตะปล่อยแตะอยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เวลาฝนตกๆถ้าจะขึ้นบนเขานะก็ปั่นขึ้นไปได้เลยนะใส่เกียร์หนึ่งแล้วกดคันเร่งอย่างเดียวนะขึ้นไปได้เลยส่ายพวงมาลัยซ้ายขวาซ้ายขวานิดหน่อยนะครับ มันคือข้อดีของยางตะขาบนะแล้วก็ข้อเสียของมันก็คือเรื่องเสียงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความแข็งนะความแข็งถ้าคุณใส่ยางตะขาบเนี่ย แน่นอนครับมันแข็งไม่ว่าคุณจะ ปล่อยลมเหลือเท่าไหร่นะรถคาริเบี้ยนผมเติมลมแค่สิบห้า พี เอส ไอ นะ สิบห้า พี เอส ไอ นะครับผมว่ายังมันยังแข็งเลยนะ มันยังแข็งนะขนาดสิบห้า พี เอส ไอ เนี่ยผมทุกปาล์มแล้วนะ แปดเก้าร้อยโลหรือหนึ่งตันเนี่ยแก้มไม่ยุบเลยนะ นะครับ ก็แล้วแต่คนมองนะสำหรับผมเนี่ยมันมองเป็นข้อดีนะเพราะว่าอ่าไม่ต้องเติมลมเยอะก็สามารถบรรทุกปาล์มได้นะเนื่องจากมันมีโครงสร้างยางมันแข็งแรงนะแต่ถ้าใครไม่ได้ใช้รถแบบผมไม่ได้บรรทุกอย่างเงี้ยแล้วก็ลุยไม่หนักนะผมว่าเป็น mud terrain ก็พอนะครับแต่คือถ้าอยากดูสวยๆโหดๆก็ต้องตะขาบนะ มันดูดุดูเข้มนะนะครับแต่ก็แลกมาด้วยข้อเสียก็ต้องยอมรับนะหนึ่งนะเสียงดังสองแข็งนะครับ แล้วก็สามนะราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อเทียบกับยาง mud terrain เนี่ยไซส์เดียวกันนะ ซื้อตะขาบหนึ่งชุดเนี่ยซื้อ mud terrain ได้สองชุดนะ ก็ก็พิจารณากันตรงนี้ด้วยนะอย่าลืมตรงนี้ด้วยนะนะครับ นี่นะครับนี่ผมขับอยู่เจ็ดสิบนะฮะ เสียงจากคาริเบียนคันข้างหลังเนี่ยเข้ามาชัดมากนะทั้งทั้งที่รีโวเนี่ย รถผมสองปีเองนะครับพวกยางเก็บเสียงเนี่ยยังดีอยู่นะยังดีอยู่ เนี่ยนะครับผมจะเงียบให้เพื่อนได้ฟังเสียงนะ ผมไม่แน่ใจว่าไมค์โทรศัพท์มันดูดเสียงได้หรือเปล่าเพราะเสียงมันมาจากด้านหลังมันไม่ได้เสียงที่พุ่งตรงเหมือนเวลาผมพูดนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะได้ยินนะ เพราะว่ามัน อ่าผมขับอยู่ในรถเนี่ยผมนั่งฟังมันดังชัดมากนะ กล้องน่าจะดูดเสียงได้นะ ถามว่าวันนี้ลากไปไหนนะฮะลากไปซ่อมนะครับลากไปซ่อมนะฮะ เกิดมีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะก็คือตัว น็อตเพลา หลังด้านขวานะครับ เกลียวมันเสียนะเกลียวมันเสียแล้วก็ทำให้น็อตตัวเมียมันหลุดออกมานะครับทำให้ล้อหลุดนะฮะ เมื่อวานขับอยู่แล้วล้อหลุดนะครับตอนนี้ก็ เอา น็อตล้อนะฮะอัดเข้าไปก่อนนะครับ ให้มันอยู่ก่อนเพื่อที่จะลากมาอู่ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไปที่อู่แล้วก็เปลี่ยนทั้งตัวผู้ตัวเมียนะเปลี่ยนทั้งชุดนะครับก็ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับของใหม่นะครับเปลี่ยนน็อตใหม่ก็จบนะฮะ นะครับก็อันตรายนะรถเก่าอายุเยอะนะครับเกลียวมันก็เสียเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะฮะ เวลาเราถอด service ใช้บล็อกลมยิงมันก็มีการเปลี่ยนเกลียวบ้างนิดหน่อยบางครั้งหลายๆรอบมันก็หนักเข้าหนักเข้ามันก็เสียนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวผู้บ้างนะเปลี่ยนตัวเมียอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ ไหนๆเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนใหม่ยกชุดนะฮะตัวผู้ตัวเมียนะครับ ใครที่ยังไม่เจอปัญหาล้อหลุดนะก็ลองเช็คดูนะผมดูในกลุ่มนะครับ เป็นกันเยอะนะครับเป็นกันเยอะไม่ได้เป็นเฉพาะ ผมหรือว่าบางคนนะผมเห็นมีการโพสต์ถามอยู่บ่อยๆนะเรื่องน็อตเพลาล้อหลังนะครับมีทั้งขาดนะครับทั้งเกลียวเสียแล้วก็ทั้งตัวเพลาแตกนะครับตัวไอตัวแขนเพลาแตกนะ นะครับก็ลองเช็คกันดูนะครับเผื่อบางคนนะครับ น็อตอาจจะเกลียวเสียหลุดหายไปสักตัวหนึ่งตัวสองตัวนะอาจจะเหลือแค่หนึ่งตัวอาจจะเหลือสองตัวนะก็อันตรายนะครับ ทางที่ดีก็ ถ้ามันเริ่มเสียสักตัวนึงก็เปลี่ยนยกชุดไปเลยนะนะครับของผมเนี่ยผมไม่ได้เช็คเลยแล้วก็ผมก็ใช้งานหนักอยู่ตลอดนะผมบรรทุกนะ แล้วก็เมื่อวานอยู่ๆมันก็หลุดหายไปเลยสี่ตัวทำให้ล้อหลุดนะครับทำให้ล้อหลุดเลยนะแต่ยังดีที่ขับอยู่ในสวนนะมันไม่มีความเร็วนะขับอยู่ประมาณสัก ห้าหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตอนที่มันหลุดนะก็คือกำลังจะกลับบ้านนะแล้วมันหลุดนะ ทำให้ อ่าแก้ไขได้ทันนะก็เอาน็อตล้อมาใส่แทนนะเอาน็อตล้อตัวเมียนะมาใส่แทนแล้วก็ ขันย้ำเข้าไปนะใช้กากบาทขันย้ำเข้าไปนะทำให้ มันแข็งมันแน่นนะแล้วก็สามารถลากมาได้ให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงยางได้เนี่ยนะฮะ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวผมจะเร่งเดี๋ยวข้างหน้าทางตรงผมจะเร่งขึ้นไปสัก หนึ่งร้อยแล้วกันนะหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงว่า เสียงจากคันหลังมันจะดังชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวรอดูทางตรงสักครู่นะ ตรงนี้ถนนมันไม่ค่อยเรียบนะ เนี่ยนี่นี่แค่เลยแปดสิบนิดๆนะเลยแปดสิบนิดๆนะเสียงเข้ามาแล้วนะผมแง้มกระจกนิดนึงนะ นี่นะครับแง้มกระจกนิดเดียวนะกระจกบานหลังด้วยนะที่ผมแง้มไม่ได้บังไม่ได้ฝั่งคนขับนะ กระจกประตูบานหลังคนขับนะครับ ถ้า เหยียบสักเก้าสิบหรือว่าร้อยเนี่ยเสียงมาเต็มมากนะ แล้วยิ่งถ้าคุณนั่งอยู่ในคาริเบียนนะไม่ต้องถามเลยนะ โหอื้อนะ นะครับใครออกทริปไกลๆนะผมแนะนำนะลากนะ นะครับลากแบบนี้สะดวกกว่านะ ประหยัดน้ำมันกว่านะนี่ขนาดลากนะสิบกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่ขนาดลากนะผมเปิด power mode ตลอดนะตอนผมลากเพราะว่าน้ำหนักมันหน่วงอยู่ข้างข้างหลังค่อนข้างเยอะนะ ก็เปิด power mode ขับออกตัวอะไรมันง่ายนะ นี่ผมปิดกระจกแล้วนะยังได้ยินอยู่เลยนะ ความเร็วแปดสิบเองนะครับ น่าเสียดายที่ถนนมันไม่ค่อยเรียบนะมันทำให้ ผมไม่สามารถใช้ความเร็วที่มันคงที่นานๆได้นะ รอสักครู่นะรอถนนเรียบสักนิดหนึ่งนะข้างหน้าน่าจะดีนะ โอเคนะครับ นี่ปิดกระจกทุกบานนะ เก้าสิบนะครับ หนึ่งร้อยนะนี่ฮะเสียงยางมาชัดเจนมากนะครับ โอเคนะก็มาฟังเสียงกันเล่นๆนะครับระหว่างขับรถลากคาริเบียนไปซ่อมนะครับก็ให้ฟังเสียงตัวยางตะขาบนะ นี่ขนาดรถอยู่ด้านหลังนะครับผมไม่ได้อยู่ในรถคาริเบียนนะฮะอยู่ในคันรีโวลากคาริเบียนมานะฮะเสียงยังเข้ามาในคันรีโวดังขนาดนี้นะครับถ้า เพื่อนๆอยู่ข้างทางหรือว่านั่งอยู่ในคาริเบียนอ่ะ เสียงจะชัดมากนะนี่นะ เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ